สวัสดีครับ ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ประธานาธิบดีสหรัฐ โจ ไบเดน ก็ได้ปล่อยภาพแรกจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ภาพนี้มาให้เราได้ดูกันครับ และในวันถัดมาวันที่ สิบสอง กรกฎาคม นาซาก็ได้ปล่อยอีก สี่ ภาพที่เหลือออกมา ซึ่งมีภาพตามนี้ครับ กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์หรือ JWST ก็เป็นเหมือนกับผู้สืบทอดกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลที่ทำงานมาให้เราแล้วกว่า สามสิบ ปี โดยเจ้ากล้อง JWST นี้ก็เป็นกล้องสำหรับถ่ายอวกาศเชิงลึกที่มีเทคโนโลยีที่สูงที่สุดในปัจจุบัน ซึ่งผมได้พูดถึงความเจ๋งของมันไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ โดยในคลิปนี้เราจะมาคุยกันว่าเจ้า ห้า ภาพที่กล้อง JWST ถ่ายมานั้น มันคืออะไร ทำไมมันถึงเจ๋ง ทำไมมันถึงน่าสนใจ ไปติดตามกันครับโดยในคลิปนี้ผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุน Fifine Thailand ที่ได้มอบไมโครโฟน Fifine หกห้าแปด ให้ผมได้ลองใช้นะครับ ไมโครโฟน Fifine หกห้าแปด เป็นไมค์สำหรับ gaming และสตรีมมิ่งโดยเฉพาะ แต่เราก็สามารถเอามาทำงาน voice over ได้เหมือนกันนะครับ โดยในคลิปนี้ผมจะมาลองใช้มันตลอดทั้งคลิปเลยนะครับ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อสามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ Fifine Thailand ได้เลยนะครับเรามาเริ่มกันที่ภาพแรกเลยนะครับ ภาพนี้เป็นภาพ Deep Field หรืออวกาศห้วงลึก ซึ่งภาพในซีรีส์ Deep Field นี้จะหมายถึงการถ่ายภาพไปยังบริเวณใดบริเวณหนึ่งบนท้องฟ้า เพื่อให้เห็นภาพในอดีต และเพราะแสงก็ต้องใช้เวลาเดินทางเป็นพันล้านหรือหมื่นล้านปีกว่าจะมาถึงเรา ดังนั้นภาพที่เราเห็นจึงเป็นภาพในอดีตนับพันล้านหรือหมื่นล้านปีที่แล้วของมัน แล้วภาพนี้ก็เป็นภาพถ่ายกระจุกกาแล็กซี่ที่ชื่อว่า SMACS ศูนย์เจ็ดสองสาม โดย SMACS ย่อมาจากคำว่า Southern Massive Cluster Survey หรือที่แปลว่าการสำรวจกระจุกกาแล็กซี่ขนาดใหญ่ในทิศใต้ เพราะเราสามารถส่องเจ้ากระจุกกาแล็กซี่นี้ได้จาก Southern Hemisphere หรือจากซีกโลกใต้นั่นเองครับ จริงๆแล้วกล้องฮับเบิลก็เคยถ่ายภาพนี้แล้วเหมือนกันนะครับ แต่ด้วยความที่กล้องมีขนาดเล็กกว่าทำให้ภาพมีรายละเอียดที่น้อยกว่า และกล้องฮับเบิลจะตรวจจับได้เฉพาะแสงในช่วงที่ตาเรามองเห็นเท่านั้น พอเจอแสงที่เลื่อนไปทางแดง หรือ redshift มากๆ จนกลายเป็นคลื่นอินฟราเรด กล้องฮับเบิลก็จะมองไม่เห็น ในขณะที่กล้อง JWST มีขนาดที่ใหญ่กว่า รับแสงได้มากกว่า เราเลยเห็นรายละเอียดที่ดีกว่า ดูรายละเอียดกาแล็กซี่พื้นหลังนี้สิครับ เราจะเห็นกาแล็กซี่ฉากหลังได้ชัดมากๆเลยนะครับ และกล้อง JWST ก็ถูกสร้างมาสำหรับตรวจจับแสงในช่วงคลื่นอินฟราเรดโดยเฉพาะ ดังนั้น JWST ก็สามารถมองเห็นอะไรที่ฮับเบิลมองไม่เห็นได้ กาแล็กซี่พื้นหลังหลายๆกาแล็กซี่ก็เป็นกาแล็กซี่ใหม่ที่เพิ่งถูกค้นพบนี่แหละครับ นอกจากความคมชัดแล้ว เวลาที่ใช้เก็บภาพยังต่างกันมากอีกด้วย โดยภาพนี้กล้อง JWST ใช้เวลาเก็บภาพเพียงแค่ สิบสอง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ในขณะที่กล้องฮับเบิลใช้เวลาเก็บภาพเป็นสัปดาห์เลยทีเดียว ความเร็วมันคนละเรื่องเลยนะครับ แล้วเจ้า SMACS ศูนย์เจ็ดสองสาม นี้ก็อยู่ห่างจากโลกไปประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีแสง ดังนั้นภาพกระจุกกาแล็กซี่ที่เราเห็นนี้ก็เป็นภาพเมื่อ สี่พันหกร้อย ล้านปีที่แล้ว ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับตอนที่ระบบสุริยะของเราถือกำเนิดขึ้นมาเลยครับ อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะครับ ฉากหลังนี้ก็จะเป็นกาแล็กซี่ต่างๆที่อยู่ไกลออกไป เห็นเป็นจุดแบบนี้ พวกมันเป็นกาแล็กซี่ที่ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์นับพันล้านดวงเลยนะครับ โดยกาแล็กซี่บางอันก็อยู่ห่างจากเราเป็นหมื่นล้านปีเลยทีเดียว อย่างเช่นกาแล็กซี่แถวๆซ้ายมือของรูปนี้ก็อยู่ห่างออกไปถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านปีแสงเลยทีเดียว ซึ่งก็แปลว่ามันเป็นภาพเมื่อ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านปีที่แล้วนั่นแหละครับ ซึ่งเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่เอกภพเพิ่งถือกำเนิดขึ้นเพียงไม่กี่ร้อยล้านปีเท่านั้น ซึ่งนี่อาจจะเป็นกาแล็กซี่รุ่นแรกๆที่ถือกำเนิดขึ้นในเอกภพนี้เลยก็ได้ ส่วนกราฟด้านขวานี้ก็คือช่วงความยาวคลื่นที่กล้องตรวจเจอ Chemical Signature หรือ Molecular Signature ของไฮโดรเจนและออกซิเจน ถ้ากาแล็กซี่อยู่ใกล้เรามากกว่า มันก็จะเกิด redshift น้อยกว่า แล้ว Molecular Signature ของไฮโดรเจนและออกซิเจนก็จะอยู่ในช่วงคลื่นที่ความยาวไม่มากนัก แต่ถ้ากาแล็กซี่อยู่ห่างออกไปเรื่อยๆ มันก็จะเกิด redshift มากขึ้น แล้ว Molecular Signature ของไฮโดรเจนและออกซิเจนก็จะขยับไปอยู่ในช่วงความยาวคลื่นที่มากกว่า ซึ่งภาพนี้ก็เรียงลำดับกาแล็กซี่จากใกล้กว่าไปไกลกว่าให้เราเห็นเรียบร้อยแล้วครับ จริงๆแล้วกล้อง JWST ก็สามารถวิเคราะห์ Molecular Signature ของธาตุอื่นได้อีกมากมายนะครับ นั่นทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาได้ว่ากาแล็กซี่ต่างๆ มีธาตุอะไรปกคลุมอยู่บ้าง พอพูดถึงการตรวจจับสัญญาณธาตุของ JWST แล้ว ผมขอแถมอีกนิดนึงนะครับ จากโมเดล Big Bang ที่เรารู้มา สองธาตุแรกที่กำเนิดขึ้นในเอกภพก็คือไฮโดรเจนและฮีเลียม โดยมันเกิดขึ้นประมาณ สามแสนแปดหมื่น ปีหลังจาก Big Bang ตอนที่เอกภพขยายตัว มันจะทำให้เอกภพเย็นตัวลง และเมื่อเอกภพเย็นตัวมากพอ อะตอมก็จะสามารถจับตัวกันได้ ซึ่งมันก็จะจับตัวเป็นธาตุง่ายๆ สองตัวแรกก็คือไฮโดรเจนกับฮีเลียม ส่วนธาตุอื่นๆที่ซับซ้อนค่อยเกิดจากปฏิกิริยาอื่นๆหลังจากนั้น อย่างเช่นออกซิเจนที่คาดกันว่าเกิดขึ้นครั้งแรกจากผลพวงของปฏิกิริยานิวเคลียร์ใจกลางดาวฤกษ์ ดังนั้นหลังจากมีไฮโดรเจนกับฮีเลียมเกิดขึ้นในเอกภพแล้ว พวกมันก็จะรวมตัวกัน เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ แล้วเกิดเป็นดาวฤกษ์ขึ้นมา แล้วออกซิเจนค่อยเกิดขึ้นตามมาหลังจากนั้น นักดาราศาสตร์บางคนก็ให้ความเห็นว่าไม่แน่ว่ากาแล็กซีแรก ดาวฤกษ์ดวงแรกสุด หรือออกซิเจนอะตอมแรกของเอกภพอาจอยู่ในภาพนี้แล้วก็ได้ แต่ถึงแม้พวกมันจะไม่ได้อยู่ในภาพนี้ แต่เราก็รู้แน่ๆว่ากาแล็กซีรุ่นแรกๆ ดาวฤกษ์รุ่นแรกๆ ออกซิเจนอะตอมแรกๆของเอกภพก็อยู่ในภาพนี้แน่นอน แล้วถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เราจะเห็นรอบๆของกระจุกกาแล็กซี่มีภาพกาแล็กซี่ที่บิดโค้งอยู่รอบมัน มันเกิดจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า gravitational lens หรือเลนส์ความโน้มถ่วงที่เกิดจากมวลของกระจุกกาแล็กซี่ที่มีค่าสูงมากๆ ได้บิดโค้งกาลอวกาศทำให้แสงที่อยู่ด้านหลังของกาแล็กซี่นี้ถูกบิดโค้งก่อนส่งมาถึงเรา ลักษณะการบิดโค้งของแสงมันก็จะคล้ายกับการเอาแสงไปส่องผ่านก้นแก้วนั่นแหละครับ แค่ตัวที่ทำให้แสงบิดไม่ใช่แก้ว แต่เป็นกาลอวกาศที่บิดตัวตามที่ไอน์สไตน์เคยทำนายไว้เมื่อ หนึ่งร้อย ปีก่อนต่างหาก จริงๆแล้วภาพกาแล็กซี่ที่เราเห็นในช่วงที่บิดบิดอยู่นี้ เป็นภาพกาแล็กซี่ที่อยู่ด้านหลังกระจุกกาแล็กซี่ SMACS ศูนย์เจ็ดสองสาม นะครับ ถ้าไม่มี gravitational lens กระจุกกาแล็กซี่ SMACS ศูนย์เจ็ดสองสาม ก็คงจะบังพวกมันไปหมดแล้ว และตรงจุดนี้เราก็จะเห็นกาแล็กซี่สองอันที่ดูคล้ายกันนะครับ ถ้าเรามองดีๆแล้ว มันก็น่าจะเป็นกาแล็กซี่เดียวกันใช่ไหมครับ แต่เพื่อความชัวร์นะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ตรวจสเปกตรัมของมัน และพบว่ามันมีสเปกตรัมที่เหมือนกัน และมีการ redshift ที่เท่ากันเป๊ะ เราจึงสรุปได้ว่ามันเป็นกาแล็กซี่เดียวกัน เพียงแต่ปรากฏการณ์ gravitational lens ทำให้เราเห็นมันเป็นสองภาพเท่านั้นเองครับ อีกเรื่องหนึ่งก่อนจะไปภาพต่อไปนะครับ แสงที่เราเห็นสว่างเป็นหกแฉกนี้ ไม่ใช่กาแล็กซี่อันไกลโพ้นนะครับ แต่เป็นดาวที่อยู่ในกาแล็กซี่ของเรานั่นแหละครับ แต่เพียงแค่มันอยู่ในระนาบที่เราส่องไปเห็นพอดี สาเหตุที่เราเห็นมันเป็นหกแฉกแบบนี้ เกี่ยวข้องกับการหักเหของแสงที่เกี่ยวกับโครงสร้างและรูปร่างของกล้อง JWST ถ้าเป็นกล้อง Hubble ที่มีโครงสร้างไม่เหมือน JWST เราจะเห็นมันเป็นสี่แฉกแทน ซึ่งจริงๆแล้วภาพจากกล้อง JWST เราจะเห็นมันเป็นหกแฉกทั้งหมดนั่นแหละครับ แต่วัตถุที่อยู่ไกลมากๆ เราจะเห็นหกแฉกนี้ไม่ชัด ส่วนวัตถุที่อยู่ใกล้ๆ เราจะเห็นหกแฉกของมันค่อนข้างชัดเจนครับ ดังนั้นภาพนี้จะแสดงให้เห็นว่านอกจาก JWST จะสามารถมองสิ่งที่อยู่ไกลมากๆได้แล้ว มันยังสามารถมองไปในอดีต มองไปยังตอนที่เอกภพยังอายุน้อยๆอยู่ได้ ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาพฤติกรรมของเอกภพ รวมถึงกลไกการกำเนิดเอกภพได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย มาต่อกันที่ภาพที่สองนะครับ ภาพนี้มีชื่อว่า Stephan's Quintet โดยมันเป็นภาพของกาแล็กซี่ห้ากาแล็กซี่ที่เหมือนว่าจะอยู่ใกล้กัน กลุ่มกาแล็กซี่นี้ถูกค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยนักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสที่ชื่อว่าเอดูอาร์ด สเตฟาน โดยที่มาของชื่อ Stephan's Quintet ก็มาจากสเตฟานชื่อผู้ค้นพบ และ Quintet ที่แปลว่ากลุ่มสิ่งห้าสิ่ง หรือคนห้าคน แล้วแต่ละกาแล็กซี่ก็จะมีชื่อเป็นตัวเลขเยอะๆตามนี้นั่นแหละครับ เมื่อกี้ผมพูดว่าภาพของกาแล็กซี่ห้ากาแล็กซี่ที่ดูเหมือนอยู่ใกล้กันใช่ไหมครับ เพราะจริงๆแล้วมีกาแล็กซี่แค่สี่กาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้กันเท่านั้น ส่วนกาแล็กซี่ด้านซ้ายที่ชื่อว่า NGC เจ็ดสามสองศูนย์ นั้นอยู่ห่างจากกาแล็กซี่ที่เหลือทั้งสี่มากๆนะครับ โดยที่ NGC เจ็ดสามสองศูนย์ อยู่ห่างจากโลกประมาณ สี่สิบ ล้านปีแสง ส่วนอีกสี่กาแล็กซี่ที่เหลือจะเกาะกลุ่มกันอยู่ แล้วอยู่ห่างจากโลกประมาณ สองร้อยเก้าสิบ ล้านปีแสง แต่ที่มันดูคล้ายกับกลุ่มห้ากาแล็กซี่ก็เพราะว่ามันอยู่ในระนาบเดียวกันเมื่อมองจากโลกแค่นั้นเองครับ และถ้าเราสังเกตภาพนี้ดีๆ เราจะเห็นภาพกาแล็กซี่ NGC เจ็ดสามสองศูนย์ เหมือนมีจุด noise เหมือนภาพแตก ในขณะที่กาแล็กซี่อื่นไม่มี คือนี่ไม่ใช่จุด noise นะครับ แต่มันเป็นตำแหน่งดาวฤกษ์ในกาแล็กซี่นี้ต่างหากแหละครับ กล้อง JWST มีความสามารถมากพอที่จะเห็นดาวฤกษ์เป็นดวงดวงในกาแล็กซี่ที่อยู่ห่างออกไปถึง สี่สิบ ล้านปีแสงเลยทีเดียวครับ ซึ่งต่างกับอีกสี่กาแล็กซี่ที่เหลือที่เราอาจจะไม่เห็นดาวฤกษ์เป็นดวงดวงอย่างชัดเจนเท่าไหร่ เพราะมันอยู่ห่างจากโลกมากกว่าประมาณเจ็ดเท่าเลยทีเดียวครับ หรือเราจะดูจากภาพที่ถ่ายโดยกล้องฮับเบิลก็ได้นะครับ โดยมันเป็นภาพที่ถ่ายในช่วงแสงที่ตาเรามองเห็น เราจะเห็นว่ากาแล็กซี่ทั้งสี่กาแล็กซี่นี้มีสีออกไปทางแดงๆ ในขณะที่กาแล็กซี่ NGC เจ็ดสามสองศูนย์ ไม่ได้มีสีแบบนั้น นั่นก็เพราะกาแล็กซี่ที่อยู่ห่างกว่าเกิด redshift มากกว่าทำให้สีมันเลื่อนไปทางแดงมากกว่า นั่นแหละครับ แล้วดาวที่สว่างๆพวกนี้ก็คือดาวฤกษ์ที่อยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก เราเห็นมันชัดมากๆเลยนะครับ และเพราะการหักเหของแสงที่ไม่เหมือนกันทำให้เราเห็นแสงจากฮับเบิลเป็นสี่แฉก ส่วนใน JWST เป็นหกแฉก ส่วนจุดแสงอื่นในฉากหลัง ก็เป็นกาแล็กซี่จำนวนมากมายนับไม่ถ้วน ซึ่งบ่งบอกถึงประสิทธิภาพที่น่าทึ่งของกล้อง JWST ได้เป็นอย่างดี คราวนี้เรากลับมาดูที่กาแล็กซี่ทั้งสี่นี้กันต่อนะครับ เรารู้ว่าเอกภพกำลังขยายตัวอยู่ ซึ่งทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแยกออกจากกัน แต่ถ้าวัตถุอยู่ใกล้กันเพียงพอ แรงโน้มถ่วงที่ดูดให้วัตถุเข้าหากัน ก็สามารถเอาชนะการขยายตัวของเอกภพได้ ซึ่งกาแล็กซี่ทั้งสี่นี้ก็เหมือนกันนะครับ มันกำลังถูกดูดเข้าหากัน แล้วในอนาคตมันก็จะรวมกันเป็นกาแล็กซี่ขนาดใหญ่กาแล็กซี่เดียว แล้วโซนแดงๆนี้ก็คือบริเวณฝุ่นหมอกของกาแล็กซี่ที่ถูกเหวี่ยงเข้าหากัน จนทำให้เกิดดาวฤกษ์ดวงใหม่ๆขึ้น อนาคตของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกก็เป็นแบบนี้เหมือนกันครับ กาแล็กซี่ทางช้างเผือกและกาแล็กซี่แอนโดรเมดาก็กำลังเคลื่อนที่เข้าหากัน และจะรวมตัวกันกลายเป็นกาแล็กซี่เดียวในอีกประมาณ สี่จุดห้า พันล้านปีข้างหน้า แล้วเราก็มีชื่อเล่นสำหรับกาแล็กซี่นี้ใหม่ว่ามิลโดรเมดาหรือมิลโคเมดา และจริงๆแล้วกาแล็กซีทางช้างเผือกก็เกิดจากการรวมตัวกันของกาแล็กซีเล็กๆที่เรียกว่าดาราจักรแคระเหมือนกันนะครับ ภาพการรวมตัวกันของกาแล็กซีทั้งสี่นี้ก็คือภาพการกำเนิดกาแล็กซีใหม่ให้นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษากันต่อไป ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้จะหายากมากขึ้นเรื่อยๆก็เพราะเอกภพที่ขยายตัวอยู่ตลอดเวลาทำให้มีกาแล็กซีที่ใกล้กันจนสามารถรวมตัวกันได้น้อยลงเรื่อยๆสำหรับภาพนี้ถูกถ่ายโดย NIRCam หรือ Near Infrared Camera ที่เป็นการถ่ายภาพแสงในช่วงอินฟราเรดที่ใกล้กับช่วงแสงที่ตาเรามองเห็นแต่ JWST ก็มีกล้องที่ชื่อว่า MIRI หรือ Mid Infrared Instrument ที่สามารถถ่ายภาพแสงในช่วงอินฟราเรดตรงกลางได้แล้วมันจะทำให้เรามองทะลุกลุ่มหมอกได้มากขึ้นแล้วเห็นโครงสร้างของกาแล็กซี่แล้วตำแหน่งดาวฤกษ์ที่เกิดใหม่ได้ชัดขึ้นแล้วจุดที่สว่างๆที่กาแล็กซี่มุมขวานี้ก็คือ Supermassive Black Hole หรือหลุมดำมวลยิ่งยวดที่อยู่ใจกลางกาแล็กซี่บางคนอาจจะสงสัยว่าหลุมดำมันควรจะมืดไม่ใช่สว่างแบบนี้ก็ถูกต้องนะครับนี่ไม่ใช่แสงจากหลุมดำโดยตรงแต่มันเป็นกลุ่มก๊าซที่เคลื่อนที่รอบหลุมดำด้วยความเร็วสูงมันเลยมีความร้อนที่สูงมากๆแล้วความร้อนมันก็ส่องสว่างในช่วงคลื่นอินฟราเรดทำให้กล้องมิลิตรวจจับแสงได้สว่างมากนั่นเองครับ อีกทั้งกล้อง JWST ก็สามารถแยกสเปกตรัมของแสงทำให้เรารู้ว่าก๊าซที่โคจรรอบหลุมดำนี้ประกอบด้วยก๊าซอะไรบ้างนอกจากการแยกชนิดก๊าซได้แล้ว JWST ยังสามารถตรวจจับ pattern การโคจรรอบหลุมดำของก๊าซชนิดต่างๆได้ด้วยซึ่งเราจะเห็นว่าโมเลกุลของไฮโดรเจนได้โคจรรอบหลุมดำมวลยิ่งยวดเป็นรูปวงแหวนชัดเจนเลยทีเดียว เมื่อกี้เราดูเรื่องการกำเนิดกาแล็กซี่ใหม่ไปแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูภาพการกำเนิดขึ้นของดาวฤกษ์ใหม่กันบ้างดีกว่าครับ ภาพที่สามนี้มีชื่อว่า The Cosmic Cliff หรือภาษาไทยเรียกว่าภูผาแห่งดวงดาวที่อยู่ใน Carina Nebula หรือเนบิวลากระดูกงูเรือที่เป็นกลุ่มก๊าซในอวกาศที่รวมตัวกันอยู่อย่างหนาแน่นซึ่งพวกมันก็อยู่ห่างจากโลกไปประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ปีแสงไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับสองภาพที่ผ่านมาและจริงๆแล้วเราสามารถเห็น Carina Nebula ได้โดยแค่แหงนหน้ามองท้องฟ้าเท่านั้นนะครับนี่คือภาพจาก Facebook ของนักดาราศาสตร์ชาวไทยที่ชื่อว่ามติพลตั้งมติธรรมสองรูปบนคือรูปที่คุณมติพลถ่ายด้วยตัวเองโดยถ่ายที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ส่วนรูปด้านล่างคือภาพจากกล้อง JWST เราจะเห็นว่า Carina Nebula นี้ก็เหมือนกับเมฆหมอกสีชมพูบนท้องฟ้านี่เองครับ อย่างที่เราเคยเรียนกันไปตอนม.ปลายนะครับว่าดาวฤกษ์เกิดจากการรวมตัวของกลุ่มแก๊สที่บีบอัดกันจนเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์จากรูป Carina Nebula เราจะเห็นว่ามันเต็มไปด้วยฝุ่นก๊าซมากมายจริงไหมครับและฝุ่นก๊าซเหล่านี้ก็ได้รวมตัวกันบีบอัดกันจนเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันแล้วกลายเป็นดาวฤกษ์ซึ่งดวงอาทิตย์ของเราก็กำเนิดขึ้นมาจากกระบวนการแบบนี้แหละครับแต่มันอาจจะเกิดขึ้นในเนบิวลาอื่นไม่ใช่ในเนบิวลานี้นั่นแหละครับ
ภาพนี้จึงเป็นภาพแหล่งกำเนิดดาวฤกษ์หรืออนุบาลดวงดาวขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้โลกของเราแห่งหนึ่ง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็สามารถศึกษากระบวนการกลไกการเกิดขึ้นของดาวฤกษ์ที่เนบิวลานี้ได้ แล้วเหมือนเดิมนะครับ กล้องฮับเบิลก็เคยถ่ายภาพนี้มาแล้ว แต่ช่วงแสงที่ตาเรามองเห็นไม่สามารถทะลุกลุ่มหมอกได้ ทำให้เรามองไม่เห็นดาวฤกษ์ที่อยู่ภายในกลุ่มก๊าซนี้ได้ แต่คลื่นอินฟราเรดสามารถทะลุหมอกเนบิวลานี้ได้นะครับทำให้ทั้งกล้อง NIRCam และ MIRI ของ JWST สามารถมองเห็นดาวฤกษ์ที่อยู่ภายในกลุ่มก๊าซนี้ได้อย่างชัดเจนเป็นครั้งแรก ถ้าเราสังเกตที่ขอบบนของกลุ่มก๊าซนี้ เราจะเห็นว่ามันเหมือนมีไอบางอย่างระเหยออกมา ซึ่งมันก็คือ ionized gas หรือพลาสมาที่เกิดจากดาวฤกษ์อายุน้อยที่มีความร้อนสูงปลดปล่อยมันออกมา โดยปกติแล้วที่ขอบของกลุ่มหมอกจะค่อยๆจางลงจนหายไปใช่ไหมครับ แต่ขอบของ Carina Nebula ไม่ได้ค่อยๆจางลง แต่เหมือนถูกอะไรบางอย่างดันลงมาให้ขอบมันหนาๆเหมือนกับหมอกตอนโดนลมพัดใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ที่ด้านบนเลยขอบของรูปขึ้นไปอีก มีดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ ได้ปล่อยพายุสุริยะออกมา ที่ดันเนบิวลาพวกนี้ให้บีบอัดกัน จนเป็นเหมือนขอบภูผา อย่างที่เราเห็นกันนี่แหละครับ แล้วการบีบอัดของกลุ่มหมอกนี้ ก็ทำให้มีดาวฤกษ์เกิดใหม่ขึ้นมากมายครับ ถ้าเราสังเกตรูปดูดีๆนะครับ เราจะเห็นบริเวณบนๆของกลุ่มหมอก เหมือนมีการแยกตัวออกจากกัน ซึ่งมันก็เกิดจากดาวฤกษ์เกิดใหม่บริเวณนั้น ได้ปลดปล่อยพายุสุริยะออกมา ดันกลุ่มหมอกที่อยู่รอบตัวมันให้ห่างออกจากกันนั่นเองครับ
และนักวิทยาศาสตร์ก็สามารถใช้ภาพนี้ศึกษากลไกการกำเนิดขึ้นของดาวฤกษ์ได้ แต่สำหรับผมแล้ว ผมคิดว่าส่วนตัวจะใช้ประโยชน์จากภาพนี้ได้มากที่สุดก็คือเป็นวอลเปเปอร์ใหม่ของโทรศัพท์มือถือของผม มันสวยมากเลยจริงไหมครับ เมื่อเราได้พูดถึงการกำเนิดของดาวฤกษ์ไปแล้ว ภาพถัดไปก็คือการสิ้นอายุขัยของดาวฤกษ์ครับ
นี่คือภาพที่ชื่อว่า Southern Ring Nebula หรือ NGC สามหนึ่งสามสอง ชื่อภาษาไทยของมันก็คือ เนบิวลาวงแหวนซีกโลกใต้ ซึ่งชื่อของมันก็มาจากการที่เราจะส่องเห็นมันได้จากซีกโลกใต้นั่นแหละครับ โดยมันอยู่ห่างจากโลกออกไปประมาณ สองพันห้าร้อย ปีแสง มันคือเนบิวลาประเภท planetary nebula หรือเนบิวลาดาวเคราะห์ที่มันไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรเลยกับดาวเคราะห์นะครับ แค่เมื่อ สองร้อย ปีก่อนตอนที่นักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันที่ชื่อว่าวิลเลียมเฮอร์เชลค้นพบมันด้วยกล้องที่ไม่ละเอียดมากนัก หน้าตามันดูเหมือนดาวเคราะห์ เขาเลยตั้งชื่อมันว่า planetary nebula เท่านั้นเองครับ ซึ่งภาพนี้ก็คือภาพซากของดาวฤกษ์ที่มีขนาดใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์ที่สิ้นอายุขัยไปแล้ว ตอนที่เชื้อเพลิงในแกนกลางของดาวฤกษ์ที่มีขนาดใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์หมดมันจะขยายตัวออกมากลายเป็นดาวยักษ์แดงแล้วจากนั้นมันก็จะเริ่มหดตัวลงโดยปลดปล่อยเปลือกนอกออกมากลายเป็นฝุ่นก๊าซกระจายไปทั่วจักรวาลแล้วการหดตัวลงและปล่อยเปลือกนอกออกมาเป็นก๊าซนั้นมันก็เกิดขึ้นหลายครั้งทำให้หมอกก๊าซมีหลายชั้นและสีของมันก็บอกความร้อนได้โดยโซนสีฟ้าจะร้อนกว่าโซนสีแดงจนท้ายสุดดาวฤกษ์ดวงนั้นก็จะกลายเป็นดาวแคระขาวที่ล้อมรอบไปด้วยฝุ่นหมอกเนบิวลาอันร้อนระอุนั่นเองครับ ในอนาคตดวงอาทิตย์ของเราก็มีชะตาชีวิตแบบนี้นั่นแหละครับเราพบว่าเชื้อเพลิงไฮโดรเจนที่แกนกลางของดวงอาทิตย์จะหมดในอีกประมาณ สี่พัน ล้านปีข้างหน้าแล้วมันจะกลายเป็นดาวยักษ์แดงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและมีความร้อนสูงมากโดยมันใช้เชื้อเพลิงจากฮีเลียมแทนไฮโดรเจนแล้วมันก็จะเผาผลาญทุกอย่างบนโลกจนหมดแม้น้ำสักหยดก็ไม่เหลือมันร้อนจนสามารถเผาโลกทั้งใบให้กลายเป็นฝุ่นผงได้เลยนะครับแล้วจากนั้นดวงอาทิตย์จะค่อยๆหดตัวลงกลายเป็นดาวแคระขาวพร้อมกับปล่อยผิวนอกของมันออกมาเป็นฝุ่นหมอกกลายเป็น planetary nebula อันสวยงาม
ถ้ามนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตสปีชีส์อะไรก็ตามที่อยู่ในอีก สี่พัน ล้านปีข้างหน้าไม่สามารถคิดค้นการเดินทางออกจากโลกไปอาศัยในดาวดวงอื่นได้พวกเราก็คงจะอดเห็น planetary nebula อันสวยงามที่เกิดขึ้นจากดวงอาทิตย์นะครับเพราะว่าพวกเราก็คงจะโดนมันเผาไหม้ไปก่อนหน้านั้นแล้วแต่จริงๆแล้วภาพสีที่สวยงามพวกนี้ไม่ใช่สีที่แท้จริงของมันนะครับเพราะว่ากล้อง JWST ถ่ายภาพในช่วงคลื่นอินฟราเรดทำให้มันไม่มีสีสีเหล่านี้เกิดจากนักวิทยาศาสตร์แต่งมันขึ้นมาอีกทีนะครับแต่มันไม่ใช่การแต่งสีแบบมั่วๆนะครับมันเป็นการปรับสีอย่างมีหลักการที่ยังสามารถคงข้อมูลและใช้ประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์ได้และยังมีความสวยงามในสายตาของคนทั่วไปอีกด้วย
ก็เหมือนเดิมครับกล้องฮับเบิลเคยถ่ายภาพนี้ไว้แล้วแต่ของ JWST มีรายละเอียดที่มากกว่าจนนักดาราศาสตร์หลายคนพูดว่ามันมีรายละเอียดสูงมากจนไม่น่าเชื่อลองดูที่จุดแสงหลังภาพก็ได้ครับมันไม่ใช่แค่ดวงดาวแต่เป็นกาแล็กซี่ที่มีดาวฤกษ์นับพันล้านดวงที่อาจอยู่ห่างไกลออกไปเป็นพันล้านปีแสงเลยก็ได้นะครับ และอย่างที่เรารู้กันนะครับว่า JWST มีกล้องสองกล้องโดยภาพที่เราเห็นนี้ถูกถ่ายด้วย NIRCam แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นภาพที่ถ่ายด้วยมิลิเราจะมองเห็นทะลุเข้าไปในกลุ่มหมอกได้อีกนะครับและเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วที่ใจกลางเนบิวลามันยังมีดาวอีกหนึ่งดวงที่ก่อนหน้านี้เรามองไม่เห็นเพราะมันถูกหมอกเนบิวลาบังอยู่และดาวดวงนี้แหละก็คือดาวแคระขาวที่ทำให้เกิด planetary nebula นี้ขึ้นมาส่วนดาวที่อยู่ข้างๆมันที่เรามองเห็นทะลุเนบิวลาออกมาในตอนแรกก็คือดาวฤกษ์ที่ยังไม่หมดอายุขัยมันยังคงส่องสว่างออกมาและก็เป็นสาเหตุที่เจ้า Southern Ring Nebula นี้มีความสว่างมากเป็นพิเศษเพราะว่ามันมีแสงสว่างจากดาวฤกษ์อีกดวงที่อยู่ใจกลางตัวมันนั่นเองครับ นั่นก็แปลว่านี่เป็นระบบที่เรียกว่า Binary Star หรือระบบที่มีดาวฤกษ์สองดวงโคจรไปรอบๆจุดศูนย์กลางมวลของระบบ หรือพูดง่ายๆก็คือมันคือระบบสุริยะที่มีดวงอาทิตย์สองดวงนั่นแหละครับ
ผมคิดว่าก่อนที่ดาวฤกษ์ดวงนี้จะหมดอายุขัย ถ้ามีดาวเคราะห์อยู่ในระบบนี้ แล้วเราอยู่บนดาวเคราะห์นั้น เวลาเรามองไปท้องฟ้า เราคงเห็นท้องฟ้าคล้ายกับท้องฟ้าในดาวแททูอินแน่ๆเลย ว่าไหมครับ
และสุดท้ายกลุ่มก๊าซนี้ก็จะกระจายไปสู่อวกาศ อาจไปรวมกับกลุ่มก๊าซอื่น จนมีมวลมากพอที่จะรวมตัวกันเกิดปฏิกิริยาฟิวชั่น กลายเป็นดาวฤกษ์ดวงใหม่เป็นวัฏจักรต่อไป ซึ่งข้อมูลบางแหล่งก็บอกว่าดวงอาทิตย์ของเราเป็นดาวฤกษ์รุ่นที่สามในวัฏจักรนี้ตั้งแต่เอกภพถือกำเนิดขึ้นมา
แต่ไม่ได้หมายความว่าวัฏจักรนี้จะวนไปเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ดาวฤกษ์สิ้นอายุขัย มันจะปลดปล่อย nebula ออกมาได้น้อยลงไปเรื่อยๆ ทำให้ดาวฤกษ์ดวงใหม่ที่เกิดจาก nebula พวกนี้มีจำนวนน้อยลง และวันหนึ่งในอนาคตอันไกลแสนไกล เนบิวลาในเอกภพของเราก็จะมีไม่เพียงพอที่จะก่อกำเนิดดาวฤกษ์ดวงใหม่ได้อีกต่อไป และภาพสุดท้ายก็เป็นภาพที่ผมชอบมากที่สุด มันอาจจะไม่มีอะไรหวือหวาเหมือนกับภาพอื่น แต่ว่ามันก็มีความสำคัญมากในการสำรวจอวกาศของเรานะครับ
นี่คือภาพถ่าย exoplanet ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่ชื่อว่า WASP เก้าสิบหก บี ที่อยู่ห่างจากโลกประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแสง พอพูดถึงคำว่าภาพถ่ายดาวเคราะห์แล้ว หลายคนอาจจะนึกภาพดาวเคราะห์หน้าตาประมาณนี้ แต่ความจริงแล้วเรายังไม่มีเทคโนโลยีสูงพอที่จะถ่ายภาพดาวเคราะห์นอกระบบได้แบบนี้เลยนะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือการตรวจจับพวกมันตอนที่พวกมันโคจรผ่านดาวฤกษ์แล้วทำให้แสงจากดาวฤกษ์นั้นลดลงนั่นแหละครับ ดาว WASP เก้าสิบหก บี มีมวลประมาณครึ่งหนึ่งของดาวพฤหัส แต่มีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสประมาณ หนึ่งจุดสอง เท่า และมันก็โคจรรอบดาวฤกษ์ของมันในระยะที่ใกล้มาก ประมาณหนึ่งในเก้าของระยะโคจรระหว่างดาวพุธกับดวงอาทิตย์ และหนึ่งรอบโคจรหรือหนึ่งปีของมัน ก็เท่ากับ สามจุดสี่ วันบนโลกเท่านั้นเองครับ ทุกครั้งที่มันโคจรผ่านหน้าดาวฤกษ์ มันจะบดบังแสงบางส่วนจากดาวฤกษ์นั้น ซึ่งเราก็สามารถตรวจจับแสงที่หายไปนี้ได้ และเราก็รู้ว่าธาตุแต่ละชนิดมีการดูดซับคลื่นแสงในช่วงคลื่นที่ต่างกัน และเราก็สามารถตรวจสอบได้ว่ามีช่วงคลื่นไหนที่หายไปบ้าง และเราก็จะได้รู้ว่าชั้นบรรยากาศของดาวดวงนั้นประกอบด้วยธาตุอะไรบ้าง และภาพดาว WASP เก้าสิบหก บี นี้ก็คือช่วงคลื่นแสงที่ถูกบรรยากาศของดวงดาวดูดซับเข้าไป ซึ่งมันก็บอกเราได้ว่าดาวดวงนี้มี เอช ทู โอ หรือน้ำอยู่ แต่มันคงไม่ใช่น้ำในสถานะของเหลว แต่จะเป็นไอน้ำแทน เพราะว่ามันอยู่ใกล้ดาวฤกษ์มากๆ บรรยากาศบน WASP เก้าสิบหก บี มีอุณหภูมิสูงถึง หนึ่งพัน องศาฟาเรนไฮต์ หรือประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียสเลยทีเดียว ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะมีน้ำที่เป็นของเหลวอยู่บนดาวดวงนั้นนะครับ
แต่อย่างน้อยความสามารถในการค้นหาน้ำของ JWST ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้มันค้นหาดาวเคราะห์ที่คล้ายโลกที่เราอาจจะไปอยู่อาศัยได้ก็เป็นไปได้นะครับ หรืออาจจะใช้ค้นหาดาวเคราะห์ที่อาจจะมีสิ่งมีชีวิตก็ได้นะครับ เพราะว่าจากความรู้ทางวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมีที่เรามี เรารู้ว่าปฏิกิริยาเคมีที่จะทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตได้นั้น ต้องอาศัยน้ำทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าดาวดวงไหนมีน้ำดาวดวงนั้นก็มีโอกาสที่เราจะเจอสิ่งมีชีวิตมากขึ้น นั่นเองครับ
และนี่ก็เป็นภาพตำแหน่งของรูปที่ JWST ถ่ายมา ห้า ภาพแรกบนท้องฟ้าของเรานะครับ มันประกอบไปด้วยภาพเอกภพตอนอายุยังน้อย ภาพการรวมกันของกาแล็กซี่ ภาพการกำเนิดของดวงดาว ภาพการตายของดวงดาว และภาพการตรวจจับน้ำบนดาวเคราะห์นอกระบบ
และนี่ก็เป็นเพียงภาพถ่าย ห้า ภาพแรกในการทำงานของกล้อง JWST เท่านั้นนะครับ มันยังทำงานต่อไปอีก ยี่สิบ ปี คิดดูนะครับว่า ยี่สิบ ปีต่อจากนี้ มันจะนำภาพอะไรมาให้เราเห็นบ้าง เราจะค้นพบอะไรใหม่ๆ ได้รับคำตอบของคำถามที่มีมาเนิ่นนาน หรืออาจจะเกิดคำถามใหม่ๆ ที่ยังตอบไม่ได้เพิ่มขึ้นมาอีก ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวของภาพถ่าย ห้า ภาพแรกของกล้อง JWST ที่เราได้นำเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ โดยข้อมูลทั้งหมดผมก็ค้นคว้ามาจากอินเทอร์เน็ต ถ้าใครมีความเห็นเพิ่มเติมอะไร ก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ แต่ขออย่างเดียวนะครับ พูดคุยกันอย่างสุภาพนะครับ และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนี้ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิกด้านล่างนะครับ โดยผมจะขึ้นชื่อผู้สนับสนุนไว้ท้ายคลิปแบบนี้นะครับ และเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจากกันไป อย่าลืมช่างสงสัยเขาไว้นะครับ สวัสดีครับ